คือต้องบอกว่าประเทศไทยอ่ะมันโหดร้ายในเรื่องของแดดเรื่องของฝนเรื่องของอะไรเงี้ยครับ
ฝน เดี๋ยวเราจะมาทาสีกันละกันเนาะบางทีก็สีด่างบ้างตะไคร่ก็ขึ้นบ้าง
ครับ ครับ อืม
อะไรอย่างเงี้ยเนาะกันเผื่อใครอยากได้ไอเดียว่าเฮ้ยไอเดียห้องทำงานสีขาวๆไหม
ครับผม อ่า
เป็นยังไง
ครับจัดแบบง่ายๆซื้อเฟิร์มมาลงดูครับ
ทำงานง่ายๆใช่ สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับเพื่อนๆเราต้องเรียกว่าเพื่อนๆหรือทุกคนเหรอ
อ่า ทุกคนทุกคน ครับผม
<laughs> วันนี้ Roommaker นะครับพาเข้ามาอยู่ในการปรับปรุงบ้านแล้วกัน Roommaker ก็จะมีบ้านหลังที่เสร็จๆไปแล้วเนี่ยเป็น10
ครับ
หลังเลยเนาะ
ใช่แล้วก็เวลาที่ มีช่วงจังหวะที่เราเข้ามาแลบกับเรื่องของระหว่างทางที่คนเช่าเนี่ยครับก็จะมีบางห้องที่เรารู้สึกว่าณตอนนั้นมันยังทำแล้วมันไม่สมบูรณ์
ครับ สิ่งที่ทำไปแล้วแล้วมันรู้สึกทรุดโทรมเสื่อมโทรมแล้วก็ดูไม่สวยนะครับ
เสื่อม อืม อือฮึคือต้องบอกว่าประเทศไทยอ่ะมันโหดร้ายในเรื่องของแดดเรื่องของฝนเรื่องของอะไรเงี้ยครับอย่างอันนี้ที่เราจะมาทำกันก็คือข้างหน้า
ฝน อ่าฮะ ใช่
จะเห็นได้ว่าเวลาการทาสีขาวต้องบอกว่ามันบ้านมันสวยง่ายเนาะมันดูคลีนดูสะอาด
ใช่ใช่มันดูแบบมันดูใหม่
ใช่แต่ด้วยสภาวะฝนเนี่ยแล้วก็ร้อนชื้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นราขึ้นอะไรมันก็ทำให้สีมันด่าง
คือบางทีก็สีด่างบ้างตะไคร่ก็ขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ต้องถูกทำการทาสีใหม่เดี๋ยวเราจะมาทาสีกันละกันเนาะ
ครับ อืม อ่า ครับนอกจากที่จะทาข้างนอกละมันต้องทนแดดทนฝนอะไรแน่นอน
ครับ แน่นอน
มีอีกห้องหนึ่งที่เราจะปรับด้วยเพราะว่าเมื่อก่อนห้องเนี้ยเป็นห้องที่เงินหมดพอดีแล้วถูกทิ้งไว้เดี๋ยวเราจะ
อ่ะฮะ แล้ว อีกอย่างหนึ่งห้องนี้ถูก
ขึ้นไปดู
complain อะไรบ้างถูกแบบว่าผู้เช่าติเตียนอะไรมาบ้างเดี๋ยวเราขึ้นไปชมกันทั้งหมดเราเคยมีคลิปไปแล้วเนาะของบ้านหลังนี้ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่นระแนงหน้าบ้านห้องนอน
อืม แต่เราไม่ได้ทำทุกห้องก็จะมีห้องเนี้ยที่ยังไม่ถูกทำแล้วก็ตอนเนี้ยก่อนที่จะส่งมอบบ้านใหม่ให้กับผู้เช่าเนี่ย
ใช่ อ่ะ
โจทย์ที่เขา request มาก็คือเขาอยากได้เป็นห้องทำงาน
ครับ อ่ะฮะ
ครับ
เพราะว่าตรงเนี้ยบรรยากาศในการทำงานมันดีเพราะด้านนี้มันคือหน้าต่างหน้าบ้านนะครับหลังบ้านมันก็ไม่เห็นอะไร
อ่า
ข้างๆบ้านมันก็ไม่มีหน้าต่างฉะนั้นหน้าต่างมันมีแค่นี้แหละ
อืม
ห้องนี้มันเลยมักจะเป็นห้องที่ถูกใช้สำหรับแบบมานั่งทำงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ก็ตรงนี้นะครับ
คราวนี้ปัญหาของห้องนี้มันมีอะไรอีกอย่างแรกนะครับทิศนี้มันคือทิศตะวันตกแต่แม่งฝนตกก็เลยไม่ค่อยเห็นแสงเอาเป็นว่าแดดมันจะเข้าทางนี้เต็มๆในช่วงบ่ายมาทำให้ห้องนี้ร้อนกว่าห้องอื่นในบ้านแล้วกันเราติดแอร์ไปแล้ว
อืม ใช่ ติดแอร์ไปแล้ว
แต่ทำยังไงเพราะว่าไม่ให้เราเสียค่าไฟเยอะไงสีที่เราจะไปหาเลือกหาซื้อมาในวันนี้มันอาจจะต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้างเช่นอ่ะอยากได้สีแพงๆหน่อยไหมอันนี้เอาแบบลงทุนหน่อยเนาะอันที่สองอะไรดีการเชื้อราไหม
แล้วก็ ด้วยเพราะว่าฝนมันเข้าฝั่งนี้
โอเคแล้วก็อันที่3ก็อาจจะมองสีที่กันความร้อนได้ด้วยแล้วกัน
อ่า
เราก็จะมาทาสีทาภายนอกนะครับให้บ้านดูใหม่ขึ้นนะและเย็นขึ้นได้ยังไงนะส่วนภายในเนี่ยเราก็จะจัดห้องนี้เป็นมุมทำงานแล้วกันเผื่อใครอยากได้ไอเดียว่าเฮ้ยไอเดียห้องทำงานสีขาวๆไหม
ครับ อ่า ครับ อ่าครับจัดแบบง่ายๆซื้อเฟิร์มมาลงดูครับ
เป็นยังไง ทำงานง่ายๆใช่ไปลุยกัน
สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องที่เราจะทาสีกันนะครับ
อันนี้นะครับเป็น BegerCool Super White สีทาบ้านที่ขาวที่สุด
ถูก
สะอาดที่สุด
ครับผมค
ประหยั
รูในที่นี้ก็คือนี่ครูเย็น
ดไฟที่สุด เย็น อันนี้จะเป็นสีที่วิจัยและพัฒนามาเพื่อตอบโจทย์คนที่ชอบความขาวเป็นพิเศษ
อ่าฮะ
ขาวจริงขาวจังอะไม่ใช่ขาวแล้วแบบทาแล้วแบบไม่ขาวนี่หว่า
ครับ
สีทาบ้านที่ขาวที่สุดในตอนนี้นะครับด้วยเทคโนโลยี Super White Tech by Luminous Titanium ช่วยทำให้บ้านขาวสว่างขึ้นและดูกว้างขึ้นอย่างสัมผัสได้สำหรับสีเกรด super ultra premium แบบนี้นะครับจะมีคุณสมบัติพิเศษเพิ่มเติมในตัวอยู่แล้วเช่นช่วยกันความร้อนนะครับจะช่วยทำให้ภายในบ้านเนี่ยเย็นขึ้นได้ทันทีเพราะสามารถสะท้อนรังสีความร้อนจากแสงอาทิตย์ออกไปได้ในทันทีพอบ้านไม่ร้อนก็ช่วยให้ประหยัดค่าไฟแอร์ทำงานไม่หนักขึ้นนั่นเองยิ่งไปกว่านั้นนะครับยังมีเทคโนโลยี Diamond Bond หรือพันธะเพชรนะครับช่วยปกป้องบ้านจากสภาวะแวดล้อมอันสุดแสนจะโหดร้ายนะครับไม่ว่าจะเป็นฝนตกแดดจัดรวมถึงช่วยให้คราบสกปรกหรือฝุ่นละอองเกาะติดพื้นผิวได้น้อยลงบ้านจึงหมองช้าลงกว่าเดิมข้างล่างเรามีการทำกระเบื้องใหม่
ครับ
พอรื้อกระเบื้องเดิมออกติดกระเบื้องใหม่
ขอบก็ต้องทา
มันก็ต้องเก็บสี
แล้วก็หน้าบ้านด้วย
ภายนอก
ใช่ซึ่ง
หน้าบ้านก็จะมีเชื้อลงเชื้อราอะไร
ห้องเนี้ยไม่ใหญ่มากพื้นที่เนี่ยประมาณ8ตารางเมตรนะครับแต่ว่ามันจะเป็นฟอร์มขยักขยักหน่อยเพราะว่ามันเป็นห้องมุมของหน้าบ้าน
อ่าฮะ ใช่ใช่ใช่ จริงๆเดาว่าพื้นที่เนี้ยผนังอะไรอย่างเงี้ยมันถูกกั้นขึ้นมาใหม่ถ้าไปดูจากเพื่อนบ้านนะ
ใช่ใช่
มันเดาว่าตรงนี้เป็นการกั้นห้องขึ้นมาใหม่ไปแล้ว
เป็นระเบียงแล้วก็ต่อเติมผนังขึ้นมาว่าเป็นห้องใช้งานซึ่งจะถูกใช้ให้เป็นห้องทำงาน
ครับ โอเค ใช่
นะครับ
แต่ประเด็นมันคือตรงนี้นะครับมันก็จะมีเสียโอกาสเรื่องความร้อนตรงนี้โอ้โหร้อนโคตรๆเลย
ใช่
คือตรงนี้มันเป็นทิศตะวันตก
ก็คือห้องเนี่ยแต่เดิมเป็นสันทนาการแล้วก็จะเห็นว่าผนังเนี่ยมันมีความเลอะเทอะอยู่แอร์ตันนะครับ
ครับ อ๋อนี่
เปิดค้างไว้ก็จะมีมันจะมีจังหวะที่แอร์ท่อแอร์มันตัน
ตรงนี้
แล้วก็ล้างไม่ทันน้ำก็จะมีไหลลงมาพวกเนี่ยก็จะเกิดคราบอาจจะเห็นลงมาเป็นทางเนี่ยเป็นพวกคราบไคลต่างๆมันย่อมเกิดอุบัติเหตุจากการใช้เฟอร์นิเจอร์
อ๋อมีคราบมีคราบ โอเค ใช่บางทียกเฟอร์นิเจอร์ขนไปขนมา
เลื่อนไปชิด
อ่าฮะ
ก็ชนใช่ไหมครับสมมตินั่งพิมพ์คอมอยู่แล้วเราแบบฟังเพลงแล้วทำงี้
อ่า
นี่ไงเลอะเลยอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูเพราะมีโอกาสแบบทำคอมอีกแล้วทำคอมอีกแล้วได้
เดี๋ยว พอแล้วต่อมาอันนี้เป็นรอยคมๆ
คมๆเลย
คาดว่ามีการ
น่าจะเป็นคัตเตอร์ถ้าคมขนาดนี้
<laughs> อาจจะเป็นรอยเฟอร์นิเจอร์เหมือนกันอ่ะโต๊ะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ก็คือสมมติบางทีเราตั้งเจนนิเฟอร์ที่มันชิดกำแพงเฟอร์นิเจอร์ครับ
เฟอร์นิเจอร์ก็พอ แล้วต่อมาส่วนสุดท้ายเรื่องเกี่ยวกับคราบตรงเนี้ยคือช่วงปีนี้และการพายุแม่งเข้าหนักเหลือเกิน
เมื่อวานเลย
<laughs> อย่าว่าแต่น้ำท่วมเลยอันนี้คือขอบหน้าต่างเดิมที่
ซึมขอบ
ปกติเอาอยู่ก็ไม่ไหวมันก็จะมีคราบไหลลงมาอย่างนี้
ครับ คือต้องบอกว่าอลูมิเนียมเนี่ยบางคนชอบคิดว่าทำไปแล้วจะใช้ยันลูกบวช
ไม่ได้
ปกติเนี่ยมันจะมีพวกอุ้ยเนี่ย
อะไรล่ะ
ให้ซูมให้ซูมดิซูมดิเห็นเลย เห็นเลย
ขยับนี้ก็เห็นแล้ว
ใช่น้ำมันขังอยู่อย่างนี้จริงๆเพราะว่าเวลาที่นี่เห็นน้ำเลย
สิ่งที่มันเกิดขึ้นและติดกับบ้านเราไปคือคราบน้ำมันจะมีคราบน้ำไหลลงมาตรงนี้นะครับเพราะว่าน้ำมันมากับฝุ่นภายนอก
ใช่ใช่อันนี้มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเลยเพราะว่าคุณไม่มีทางรู้หรอกว่าพวกนี้มันจะหมดอายุเมื่อไหร่
ใช่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการทาสีภายในก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้สภาพอากาศภายนอกมันเดาไม่ได้
ฝนจะมาอีกแล้ว
กูทาภายในให้จบไปก่อนแล้วค่อยเก็บภายนอกแล้วกัน
ได้เลย ก็คือสีน้ำพลาสติกรุ่นใหม่พวกนี้ก็คือไม่ต้องผสม
ไม่ต้องผสมน้ำแล้ว
ทาได้เลย
ครับเป็นอะคริลิกมันไม่ใช่สีแบบสมัยก่อนที่เป็นแป้งถ้าเกิดเป็นแป้งมันจะจับตัวกันเป็นก้อนอยู่ในถังเราต้องผสมน้ำหน่อยนึงทาได้
เดี๋ยวเราจะมาทาฝั่งนี้กันนะครับ ก็คือเนื้อสีข้นซึ่งช่างสีเนี่ยการันตีเลยว่ามันค่อนข้างที่จะทาได้ง่าย
ใช่ครับ
ซึ่งผมทาเองก็ได้
ได้ครับแต่มันจะหยดตามพื้น
<laughs> ก็จะไปสร้างงานเพิ่มนะฮะแล้วก็ดูแล้วเป็นอันนี้คือขาวผมว่าขาวแบบว่าธรรมชาติเลย
ใช่ครับ ครับอันนี้คือขาวโอโม่เลย
คอมเมนต์มาแล้วเราต้องรองพื้นหรือเปล่าช่างกล้อง
ครับผมถ้าเกิดแบบเป็นผนังใหม่ๆอย่างนี้เลยอ่ะแบบว่าแบบไม่มีคราบใครมากก็สามารถ
เพราะเป็นคราบกู
ใช่ครับ
ก็คือต้องพิจารณาผนังนั้นๆดูอย่างนี้คือใหม่แค่เลอะเงี้ยทาได้เลยแต่ถ้าแบบเป็นปูนที่เพิ่งก่อ
แล้วอย่างเงี้ยได้
อย่างนั้นก็คือทาไม่ได้
ใช่ครับ
ต้องรองพื้น
ใช่ครับผม
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยอย่างข้างล่างที่เราให้ดูกันภาพ insert มาปั๊บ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 อย่างนั้นทาเลยไม่ได้เพราะว่าผนังมันมีการ damage หรือว่าเสียหายจากการที่น้ำซึมเข้าไปเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาคุณจะทาให้ดูเลยครับผม
โอเคตอนนี้คุณผู้ชมนะครับถ้าคุณมีคำถามอยู่ว่าฉันอยากจะทาสีบ้านมันมีจุดที่ต้องซ่อมแซมบางส่วน
มันว่ามันพองจากการจากผนังซึม
ช่างกล้องจะต้องเตรียมการอะไรยังไงบ้าง
แคะที่มันพองออก
พอแคะออกคือเป็นการแคะสีเดิมออกก่อน
ที่มันพองที่มันหลงลอก
พอขูดออกเสร็จคุณได้ทำการเขาเรียกว่ารองพื้นไปก่อนปรับรองพื้นผิวไปหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบครับ
เราทาแค่นี้เหรอหรือทาทั้งผนังเลย
ทาทั้งผนังให้มันเป็นสี ได้กันหมดเลย
หลังจากนั้นเราก็มาสู่ขั้นตอนอะไรครับ
skim
skim
ตรงที่ที่มันบวมเพราะว่ามันจะเป็นหลุมไง
ไหนๆทำก็ทำให้มันดีไปเลย
ปรับพื้นผิวให้เรียบ
โอเคโอเคอันนี้คือขั้นตอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าหลังจากทาเสร็จแล้วอะไรสวยงามยังไงอะไรยังไงเนาะโอเคขอบคุณช่างกล้องมากครับ
ครับผมครับผมนี่ครับ
เรียบร้อยครับคลิปในวันนี้ครับผม
ครับผมใช่ก็จะเห็นได้ว่าอันนี้เป็นคือดูหลาย ๆ ตอนแล้วหลังๆ Roommaker มันเริ่มมีการทำงานที่มันยากขึ้นต้องใช้
ใช่
ดีไซเนอร์ใช้ผู้รับเหมามืออาชีพใช้
ดูไกลตัวเนาะ
อันนี้ก็ลองทำอะไรแบบง่าย ๆ ดูบางทีเรามีห้องอยู่ห้องนึงอยากจะปรับปรุงคิดอะไรไม่ออกไม่รู้จะทำไงขนของไว้ให้หมดทาสีขาวสาดลงไปทั้งห้องนะครับมันก็สามารถที่จะปรับปรุงห้องนี้อารมณ์ใหม่ละคนละแบบกับเมื่อกี้นี้เลยนะครับ
ครับ อ่าฮะ ใช่ หน้านั่งทำงานขึ้นมาเยอะเลยเราให้ย้อนไปดู
ใช่
before นิดนึงแล้วกัน
โคตรโล่ง
คือ before มันเป็นห้องสีขาวนะครับ
ใช่ใช่ห้องสีขาว
เราไม่ได้มาบอกว่าให้ไอเดียโอ้โหเห็นขึ้นหน้าปกไอเดียการทาสีกูก็คาดหวังว่าแม่งจะเป็นสีแบบสีตัดกันสีทะแยงมุมคู่สีตรงข้ามเอา
อ่า ครับ
basic ไปก่อนสีขาว
เอา basic ครับแล้วก็จริงๆมันก็เป็นอะไรที่เรียบง่ายแบบเดิมก็เป็นห้องที่เรียบง่ายคืออเนกประสงค์จริงๆแล้วก็พยายามที่จะใช้วิธีการคือเอาเฟอร์นิเจอร์เป็นลอยตัวมาวางเป็น
ครับ อืม
loose เฟอร์นิเจอร์เพราะว่ารูปทรงของห้องมันไม่เป็นสี่เหลี่ยมนะมันเป็นแบบ 1 2 3 4 5 6ประมาณ6เหลี่ยมแบบแปลกๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น built-in อะไรลงไปเดี๋ยวมันก็จะต้องเปลี่ยนฟังก์ชันก็ต้องรื้ออีก
ใช่ ใช่ อ่าฮะ ใช่ก็ควรจะเป็นรอยตัวดีกว่า
ก็ใช้ ใช่ลอยตัวแล้วก็จัดแบบง่ายๆลงไปอะไรเงี้ยซึ่งต้องบอกว่าลอยตัวปัญหาของมันก็คือเหลี่ยมมุมเวลาเอาโต๊ะวางไปเนี่ยเราจะมาโต๊ะอีกตัวเนี่ยมันจะมี
อืม อืม
gap ที่ใช้งานไม่ได้อันนี้ก็อาจจะมีการเสริมโต๊ะข้างใส่ต้นไม้อะไรไปอย่างเงี้ย
ใช่ โอเค แล้วเรา set up ตรงนี้ไว้นะเป็นมุมสำหรับทำงานได้2คนเคยเห็นผู้เช่าคนหนึ่งเขามาเขาทำเป็นไอเดียเอาจริงๆเป็นห้องเหมือนเล่นหุ้น
อ่า ครับ อืม
เขามีจอหุ้นมีอะไรมาเต็มเลยสามีนั่งเล่นหุ้นภรรยาก็นั่งทำงานคุยงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นมีการเปิดกล้องซึ่งอันนี้เนี่ยผมอยากจะให้ดูหน่อยก็ผมก็ทำการเหมือนเซตอันนี้มาเหมือนกันว่าเฮ้ยเวลาเรามีผนังขาวๆแล้วเราเซตเป็นมุมทำงานเวลาเราประชุมงานออนไลน์อ่ะมันไม่ต้องเซตอะไรเยอะหน้ามันสว่าง
อ่า ครับ อืม ครับ
บางทีเป็นปัญหากับบ้านผมมากบ้านกูตรงกลางแม่งโคตรมืดเลยแล้วก็ต้องมาเซตไฟให้มันไม่ผีหลอก
อ่า หลอกหลอกหลอกลูกค้านิดนึง
<laughs> ให้มัน ประมาณอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นไอเดียของห้องสีขาวแล้วกันนะครับหวังว่าจะได้ไอเดียในการนำไปปรับใช้ชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์มาได้แบบบางคนอาจจะอยากแบบเอา
อืม ครับ
sofa bed มานอนตรงนี้เก๋ๆก็ได้แล้วแต่ต้องบอกว่าอันนี้นะครับเราก็ต้องมีผนังที่มันรู้สึกสะอาดและใหม่แล้วกันเนาะยังไงการเลือกใช้สีขาวให้กับบ้านไฮไลท์ของเขาคือมันทาง่าย
อ่ะ อืม ครับ อืม
หลังจากนั้นเนี่ยมันคือว่าห้องเราจะดูกว้างขึ้นอย่างเช่นผนังนี้เนี่ยสองด้านเนี่ยชนกันน่าจะแบบ3
ครับ
เมตรเอง
feeling มากกว่าความรู้สึกคือมันไม่รู้สึกอึดอัดอะเนาะ
ใช่
มันรู้สึกแบบโปร่งสบายแล้วก็ช่องแสงที่เรามีอยู่แล้วก็ส่งเสริมแล้วก็ช่วยให้แสงธรรมชาติมันเข้ามา
ดูจากผนังนี่ก็ได้อันนี้ผนังเนี่ยติดกับเพื่อนบ้านเราก็ต้องเจาะช่องแสงไม่ได้แต่ช่องด้านนี้พอมีช่องแสงมันก็จะรู้สึกแบบไม่ทึบตันละกัน
ครับ อืม อืม อ่าครับ
สีขาวก็จะมาช่วยตรงนี้แหละคือช่วยทำให้ห้องมันดูแบบว่าไม่หดหู่ละกัน
ครับ พูดถึงภายนอกนิดนึงแล้วกันพอเราทาทั้งหลังเนี่ยจะเห็นว่าคือบ้านเนี่ยพอมันอยู่อาศัยไปปีกว่า2ปีอันนี้แล้วแต่ บางคนก็รับได้ มันไม่ได้โทรมมากนะครับ ก็สามารถที่จะเก็บไว้อย่างเดิมได้ แต่เนี่ยต้องบอกว่าบ้านเราเป็นบ้านเพื่อการค้าทำธุรกิจให้คนเช่า
ใช่ ครับ
มันอาจจะต้องมีการ refresh ใหม่เนี่ยก็คือทาแค่ภายนอกไปด้านหน้าอะไรเงี้ยทาปุ๊บ refresh ขึ้นมาใหม่ มันก็จะทำให้คนมาดูเนี่ยมี
ใช่
attractive ของอาคารที่ดูแล้วแบบเฮ้ยมันน่าอยู่มันเป็นบ้านใหม่นะ ไม่ใช่บ้านมือสองอะไรเงี้ย
แล้วก็อาจจะเป็นเกร็ดความรู้ให้ใครบางคนที่อาจจะแบบอาจจะมีบ้านหลายหลังหรือว่าทำเป็นแบบธุรกิจแบบ Room Maker แบบนี้ซื้อสีก็ซื้อเฉดเดียวไปเลยยี่ห้อเดียวไปเลยจะได้ไม่ต้องมาตามหาทีหลัง
อือฮึ ครับ ใช่ใช่
อย่างเช่นการเลือกสีทาภายนอกอย่างเงี้ยถ้ามีโอกาสถ้ามีงบประมาณคุณผู้ชมก็แนะนำให้เลือกที่เป็นสีเกรด
อืม
super ultra premium ไปเลยอ่ะลงทุนไปทีเดียวเลยช่างจะได้เข้าบ้านคุณมาทีเดียวคิดค่าแรงคุณทีเดียวจะได้ไม่ต้องแบบ5ปีทาทีนึงอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าถ้าทาบ้านใหม่เลยแล้วกันมันจะสามารถทนทานไปได้ถึง15ปี
อ่ะฮะ อืม อ่ะ อ่ะฮะ
แต่อันเนี้ยโดยส่วนใหญ่เราเป็นงานซ่อมบำรุงอย่างเช่นผนังด้านนี้เราก็ทาสีทับสีเดิมไปเลยฉะนั้นมันแปลว่าอะไรอาจจะมีความทนทานลดลงตามเนื้อสีแรกที่เขาทับอยู่
ครับ อ่า อ่า factor factor มันก็ต่างกันออกไปเนาะ
ใช่นะครับ
ผนังปูนใหม่ผนังปูนเก่าผนังทาสีทับมันก็คงแบบไม่ได้จะเคลม15
ใช่
ปีได้ซะทีเดียว
แต่เราต้องแนะนำอย่างนี้ว่าสีที่มีขายอยู่แทบทุกแบรนด์นะไอ้ที่เวลาเขาบอกว่า8ปี10ปี15ปีสีเกรดนู้นเกรดนี้จริงๆอ่ะมันไม่ใช่เป็นคำโฆษณานะครับเขาต้องมีการทดลองให้คุณจริงๆนะต้องมีผ่านการตรวจสอบต้องมีมอกมอกนู่นนี่นั่นต้องมีการการันตีให้คุณผู้ชม
ไม่งั้นจะไม่ผ่านสคบจะฟ้องเอา
ใช่ไม่งั้นสคบจะมาฟ้องเอาทีหลังหลายๆคนก็น่าจะหายห่วงแล้วกันวันนี้เราก็ให้ไอเดียทั้งสีทาภายนอกนะที่พอเรายิงวัดอุณหภูมิไปให้คุณผู้ชมดูแล้วเนี่ยก็พบว่าอุณหภูมิภายในห้องเนี้ยลดไปได้ประมาณแบบเฉลี่ย3องศา
อ่า อ่าฮะ ครับ
ในทันทีนะครับก็ขึ้นอยู่กับความร้อนของบ้านของคุณผู้ชมด้วยนะคราวนี้ก็สามารถไปติดตามรายละเอียดของผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมได้นะครับที่เว็บไซต์และ
อืม
Facebook อะไรต่างๆที่ผมจะทิ้งไว้อยู่ด้านล่างไปกดดูเอาได้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้
ครับผม แล้วก็ฝากช่องเราด้วยนะครับตอนนี้ก็ขอบคุณคนที่ติดตามตอนนี้ก็แสน sub แล้วนะครับใน
ใช่ครับ แสนกว่าแล้ว
YouTube นะครับแล้วก็Facebook
เลยแสนมาแล้ว
ด้วยแล้วก็ต้องฝาก
ครับ
Instagram กับ TikTok นะครับคือใครอยากดูบ้านสวยๆแบบไม่อยากดูคอนเทนต์เลยก็ไปดูใน
ใช่ใช่
Instagram ก็จะมีรูปบ้านผลงานต่างๆที่เราทำนะครับแล้วก็ใครที่แบบไม่อยากดูรูปบ้านเลยอยากดูอะไรไร้สาระไร้ประโยชน์ก็ไปดูใน
สไลด์ดูอ่ะสบายสบาย
TikTok
ใช่ใช่ TikTok ก็จะเป็นคลิปสั้นๆหน่อยบางทีเราก็แบบมีบางอย่างที่อยากเล่าอ่ะแต่มันยัดลงมาในคลิปยาวไม่หมดเนาะ
ครับ แต่ไม่มีใครจะฟังเราเราก็เลยไปเล่าในนั้นนะครับผม
<laughs> หรืออาจจะเป็นอะไรที่มันตลกขึ้นแล้วกัน
นะจ๊ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไอเดียง่ายๆคือเราจะสลับคอนเทนต์ไปเรื่อยๆบางทีก็จะมีบ้านที่ทำเป็นแบบบ้านลูกค้ายากบ้างง่ายบ้างอันนี้ก็มีอะไรมาให้ดูแบบสลับกันไปเนาะเพราะไม่อยากให้การแต่งบ้านเป็นเรื่องที่น่าเบื่อแล้วก็มีสาระจนเกินไปนะครับฝาก Roommaker ไว้สวัสดีครับผม
ครับ ครับ renovate ยากๆมี ใช่ครับ สวัสดีครับ
คือเราใช้แบบแพง
ใช่
ให้
มีเงินแล้วไงตอนนี้
สมกับฐานะ
ใช่ครับ
อ๋อ นี่ให้ดูว่าเป็นห้องทำงานอะไรวะเนี่ย
<laughs> โดน DIY ไปแล้ว
ลูกเสือลูกเสือ